แปลกเหมือนกันเนี่ยแปลกตัวเองนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแง่มุมให้พวกเราได้ฟังว่าการจะไปเดินเนี่ยต้องเรียกประมาณตัวเองแล้วก็รู้อินทรีย์พละของเราว่าเรา จะไหวไหมนะอย่าฝืนถ้าฝืนแล้วก็จะอย่างที่ว่าเข้าโรงพยาบาลกันเยอะแยะวันนั้นที่โรงพยาบาลสงฆ์นะ
ค่ะ
เอาคงเรื่องนี้ก่อน
ค่ะก็มีบทความดีๆนะคะจากรองศาสตราจารย์ดรทวิชจิตสมบูรณ์ค่ะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะท่านก็เขียนไว้บอกว่าวิธีชุมนุมหน้าร้อนให้ทุกน้อยให้ทุกน้อยลงด้วยค่ะท่านบอกว่าการกินอาหารสำคัญค่ะท่านบอกว่าควรกินแค่เพียงแปดร้อยแคลอรี่ต่อวันบอกว่ายิ่งหน้าร้อนเนี่ยก็บอกว่าจะถ้าลดจากแปดร้อยเหลือหกร้อยก็ยังดีนะคะบอกว่าไม่งั้นจะร้อนจะร้อนมากเลยอะค่ะ ท่านบอกว่าการเดินขบวนนอกจากว่าจะทานอาหารหกร้อยแคลอรี่หรือว่าอาหารน้อยๆนะคะพูดถึงว่าให้ทานอาหารน้อยๆแล้วก็ควรจะค่อยๆทยอยทยอยทานไม่ใช่ทานทีเดียวเหมือนกับโอ้โหเดี๋ยวเราเหมือนเราจะต้องไปอดแล้วอ่ะวันนี้เราจะต้องเดินเราจะต้องให้มันเต็มที่อย่างนั้นก็ผิดหลักเหมือนกันก็อาจจะทำให้การเผาผลาญหรือว่าระบบย่อยอาหารอาจจะให้ลมตีขึ้นอีกใช่ไหมคะอ๋อยแล้วก็อาจจะเป็นลมได้เช่นกันแล้วที่สำคัญนะคะท่านยังบอกว่าการกินน้ำก็ยังคงเป็นปกติอย่ากินมากๆในครั้งเดียวแบบกระดกเอื้อกๆแต่ให้กินแบบจิบๆทีละน้อยทีละน้อยอมกลั้วคอก่อนพอให้ชุ่มคอแล้วก็ค่อยๆกลืนแบบมีสติท่านยังบอกนะคะบอกว่าให้ทำสมาธิไปด้วยพร้อมบริกรรมว่ากลืนหนอกลืนหนอบอกว่าเดินขบวนจบบรรลุธรรมไปพร้อมกันเลยนะคะบอกว่าถ้าเรากินน้ำมากๆเหงื่อก็จะออกมากก็ทำให้เกิดความเหนอะหนะที่ผิวแล้วก็อาจจะปวดฉี่ได้เช่นกันค่ะแล้วท่านยังบอกว่าผ้าขนหนูผืนเล็กแล้วก็พัดด้ามเล็กๆก็ควรพกเอาไว้ตลอดนะคะถ้าเหงื่อออกมากๆก็ให้ควักเอาผ้ามาซับเหงื่อเอาพัดพัดพัดถ้าร้อนมากจริงๆก็ให้เอาน้ำขวดเนี่ยหยดลงผ้าให้หมาดๆแล้วก็เช็ดที่บริเวณหน้าบริเวณคอหน้าอกรักแร้แล้วก็เอาพัดช่วยพัดนะคะก็จะทำให้ รู้สึกเย็นขึ้นมาได้จากการที่น้ำระเหยแล้วก็พาเอาความร้อนแฝงออกจากผิวหนังร่างกายได้ ท่านยังพูดถึงเสื้อผ้าเลยนะคะท่านบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็แน่นอนว่าอย่าใส่ทึบๆหรือว่าหนาๆเช่นกางเกงยีนควรใส่ขาสั้นหรือว่าผ้าฝ้ายแบบขาบานๆท่านพูดถึงกางเกงในเลยนะคะบอกว่าควรเลือกที่บางๆยิ่งเป็นตะข่ายยิ่งดีค่ะแล้วก็ควรใส่เสื้อยืดชั้นในเป็นผ้าฝ้ายตาห่างๆไอ้ที่ว่ารัดรูปท่านก็บอกว่าไม่ควรแล้วก็คลุมด้วยเสื้อนอกหลวมๆบางๆเพราะว่าการรัดรูปของเสื้อในจะช่วยซับเหงื่อที่ออกได้มากแล้วเหงื่อก็ระเหยออกจากผ้าทำให้เย็นลงได้ค่ะแล้วท่านบอกว่ารองเท้าแตะเลยนะคะตอนนี้ท่านบอกว่ารองเท้าแตะคีบนี่ดีที่สุดระบายอากาศได้ดีแล้วก็ให้คาดพุงด้วยผ้าขาวม้าเอาไว้พัดแทนพัดก็ยังได้แล้วก็ท่านบอกว่าอีกอย่างคือหมวกท่านบอกสำคัญมากโดยเฉพาะหมวกชาวนาที่เป็นหมวกงอบท่านบอกว่าตามหลักวิศวะ เป็นหมวกที่เก่งที่สุดในโลกเลยเพราะว่าหมวกงอบนั้นรัดหัวแน่นกระชับเท่ากันหมดไม่ว่าหัวเล็กหรือว่าหัวใหญ่แล้วก็หมวกนั้นได้รับการยกให้พ้นหัวนอกจากจะบังแดดได้แล้วก็ยังระบายทำให้หัวเย็นสบายเลือดไปเลี้ยงหัวเราได้มากกว่าส่วนอื่นถ้าเลือดร้อนเราก็จะรู้สึกร้อนไปด้วยแล้วก็อย่าลืมทาสีหมวกเป็นธงชาติด้วยนะคะท่านบอกว่าให้ทาสีหมวกเป็นธงชาติด้วยท่านบอกว่าบอกกันหมดแล้วเนี่ยก็ขอให้เรากู้ชาติด้วยความสุขค่ะแล้วช่วงท้ายๆสุดนี้นะคะคนละหนึ่งนาทีท่านจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังเตรียมตัวจะเดินกู้ชาติรวมถึงท่านผู้เสียสละที่พร้อมที่จะให้อาหารแล้วก็น้ำอาหารกล่องเราเนี่ยค่ะควรจะเป็นชนิดใดบ้างค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้เตรียมตัวในเรื่องของเอ่อที่เราแนะนำมานะคะ อีกอย่างก็คือตอนช่วงนี้เหงื่อเราเสียเยอะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะช่วยก็คือเกลือแร่นะคะ เราก็จะแจกเกลือแร่ ถ้าท่านผู้ไหนจะไปเดินนะคะ ช่วยแวะรับเกลือแร่ที่หน้าเต็นท์พยาบาลไปด้วยนะคะ อย่างน้อยหนึ่งหรือสองซองผสมในน้ำจิบจิบไป เวลาเราเสียเหงื่อเยอะก็จะได้ทดแทนนะคะ ค่ะ แล้วก็อาหารการกินช่วงนี้ก็ระวังเรื่องอนอกจากเรื่องเป็นลมแล้ว อาการท้องเสียนะคะ จากการติดเชื้อเนี่ยก็ระวังให้กินอาหารที่สุกใหม่ๆ และอย่ากินของหมักของดองนะคะ ทานอาหารย่อยง่ายค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้พอข้อสำคัญนะคะ พักผ่อนให้พอไม่งั้นร่างกายเราจะสูญเสียภูมิต้านทานเราก็จะป่วยง่ายนะคะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงพวกอะไรบุหรี่กาแฟกาแฟก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ มันก็ไม่ได้มีผลผลดีเท่าไหร่ค่ะก็คงแค่นี้ค่ะขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ คุณรวมค่ะ ค่ะ คุณรวมค่ะมีวิธีเทคนิคอะไรคะ
ครับในส่วนของผมเนี่ยก็ก็คงจะขอแนะนำอยู่สองเรื่องนะเรื่องแรกก็คืออยากให้พี่น้องเนี่ยก่อนที่จะไปร่วมเดินเนี่ยก็ขอให้เตรียมใจนะทำใจนะครับทำใจ ทำใจให้สบายเบิกบานแจ่มใสนะครับโปร่งโล่งสบายนะอย่าทำให้มีอารมณ์ เครียดนะอย่าโกรธอย่ามีอารมณ์โกรธนะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเราจิตใจเราไม่เบิกบานแจ่มใสเนี่ยความร้อนขึ้นทันที นะครับความร้อนจะขึ้นเผาเราทันทีเป็นดับแรกนะแต่ถ้าเราเบิกบานแจ่มใสเมื่อไหร่เนี่ยความเย็นจะเข้ามาทันทีนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของกายนะกายนี้ก็คงอยากจะให้พี่น้องเนี่ยเตรียมนะเตรียมอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น สมุนไพร ฤทธิ์เย็นทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นผ้านะต้องเตรียมไปนะครับอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้านะ นะถ้าเราสุขภาพไม่แข็งแรงจริงเนี่ยเราก็สมควรที่จะต้องเตรียมไป นะโดยเฉพาะซุ้มแพทย์วิถีธรรมเนี่ยพี่น้องก็ไปรับได้นะน้ำคลอโรฟิลน้ำถ่าน นะครับเราจะเตรียมไว้ให้พี่น้องทุกวันนะครับ ก็คงมีแค่นี้เราจะโดยเฉพาะเรื่องอาหารก็ให้ระวัง นะ แต่ละวันเนี่ยอากาศร้อนจะต่างกันอุณหภูมิจะต่างกันนะแล้วในแต่ละคนนี้ก็จะมีความร้อนเย็นต่างกันก็ให้ดูตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็ปรับสมดุลของตัวเองของตัวใครของใครของมันนั่นแหละเป็นหลักนะครับให้ดูตัวเองเป็นหลักนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับก็ขอให้กำลังใจพี่น้องทุกคน ครับขอให้เจริญธรรม
ค่ะนมัสการค่ะ
ก็ต้องชื่นชมนะชื่นชมพวกเราที่ กำนันเรียกก็มากันเยอะแยะเลยนะมาเพื่อแสดง พลังของมวลชนนะแสดงความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ นะเป็นผู้ที่มีความ จงรักภักดีต่อสถาบัน นะพวกเรามาแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยกันยังไงก็ตามเนี่ยก็มากันเต็มไปหมดเลยวันนั้นอาตมานั่งรถจากที่เนี่ยนะไปส่งพระที่ป่วยที่โรงพยาบาลสงฆ์รถติดตลอดเลย <laughs> จนกระทั่งเสร็จจากการเย็บแผลท่านเสร็จก็ออกไปอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิรถติดตลอดจะกลับมาที่หาทางกลับไม่ได้เลยแสดงว่าคนส่วนหนึ่งมาถึงนี่แล้วตรงส่วนหนึ่งยังอยู่ทางนู้นอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะเมื่อสร้างอย่างนี้ก็ เป็นความชัดเจนว่าคนของเราในตื่นตัวกันมากเรื่องของความรักชาติบ้านเมืองก็น่าชื่นชมตรงนี้นะ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้จัก รักตัวเองด้วยนะ <laughs> ดูแลตัวเองให้เป็นอาหารหน้าร้อนสิ่งที่ไม่ควรทานก็คือเค็มจัด นะอาหารที่รสเค็มจัด เพราะยิ่งจะทำให้กระหายน้ำนะ สุขภาพเสียไตทำงานหนักใช่ไหม กับอาหารหวานจัดมันจัด เพราะอาหารที่ดีสุดก็คือ แกงจืดนะต้มจืดหรือพวกพวกแกงส้มแกงเรียงไปอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยรักชาติก็ต้องดูแล ตัวเองด้วยนะสุขภาพเราจะแข็งแรงในการมากู้ชาติกันจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีทุกๆคนนะเอวัง
ค่ะก็การที่เราออกมาตากแดดตากลมกู้ชาติกันอย่างนี้นะคะเราทำเราก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะเราทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองถ้าเราเห็นแต่ความสบายเนี่ยเราอยู่บ้านดีๆนอนในห้องแอร์หรือว่าตากแอร์ไปวันๆก็ยังได้แต่การออกมาครั้งนี้นะคะเป็นเหมือนการบำเพ็ญบารมีของเราซึ่งเป็นการเสียสละเป็นการเพิ่มคุณธรรมให้กับตัวเราเองนะคะก็ขอให้พวกเรานะคะต่อจากนี้ที่ลุงกำนันบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีการออกไปเยี่ยมเยือนพี่น้องข้าราชการทุกกระทรวงหรือว่าหลายกระทรวงขอให้เป็นการออกไปตากแดดตากลมอย่างมีความสุขกันนะคะเรารู้วิธีการป้องกันแล้วและขอให้พวกเราร่วมมือกันแล้วก็ไล่ทรราชโจรห้าร้อยออกไปให้เร็ววันนี้ค่ะค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณท่านสมณะแล้วก็ผู้ร่วมรายการทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ